รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะคุณพี่รหัส 9076 ค่ะ 9076 งานหนังชามัวพ่นฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 4.2 ค่ะ ความสูงอยู่ที่ 3 นิ้ว อันนี้กระทัดรัดสุดๆ ข้างในจะเป็นช่องการแอคคอร์เดียนแบบนี้ค่ะนะสองข้างซ้ายขวาจะเย็บเป็นงาน ผ้าซับใน Peridot ให้นะคะหรูหราเหมือนเดิมมีแบรนด์สแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใบที่กัญญาถืออยู่ตรงนี้คือสีน้ำตาลนะคะ เวลา CF คำว่าตาลเฉยๆ 9076 ตาล ตัวนี้คือสีโกโก้น้ำตาลเข้ม ช่องซ้ายสุดขวาสุดนะคะ ตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันพับครึ่งได้เนาะตามด้วย 1 2 ขออนุญาตกางกว้างๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ช่องค่ะ ใส่การ์ดได้ประมาณ 15-18 ใบ ช่องซ้ายสุดขวาสุดสามารถใส่แบงค์พันพับครึ่งได้ แล้วก็ตรงนี้กัญญาเย็บช่องพนังเพิ่มมาให้ด้วย เผื่อคุณพี่จะเสียบแบบพวกสลิปบัตร ATM สลิป credit card นะคะ กระดาษโน้ตอะไรเล็กๆ น้อยๆนะคะ มีทั้งสองข้างซ้ายขวา ลักษณะโลโก้ของเขาจะเป็นงานพิมพ์ทองด้วยเช่นเดียวกัน 590 บาทค่ะ คุณภาพคับแก้วเหมือนเดิม 9076 นะคะ ใครอยากได้ราคา 590 โอนจ่ายส่งฟรีค่ะ คุณพี่เก็บเงินปลายทางบวก 80 บาทตลอดสายเนาะนะคะ คุณพี่เจงสวัสดีนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ 9076 ตาลค่ะคุณพี่ 9076 ดำค่ะ 9076 ดำนะคะ มะนาวสีที่อยากให้เก็บมะนาวสีตัวจริงคือสวยมากสว่างมากค่ะ 9076 มะนาวค่ะ ตามด้วย 9076 ค่ะ แทนค่ะ ตัวนี้คือสีแทนนะคะ สีแทน คุณพี่ท่านใดที่เลือกสีไม่ทันนะ อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ 9076 ค่ะ ตัวนี้แดงนะคะ แดง แดงจะเป็นแดงสดค่ะ คุณพี่แดงสดนะ อีกแดงหนึ่งคือ ไวน์แดงค่ะ ตัวนี้ 9076 ไวน์แดงค่ะ ไวน์แดง ตามด้วยสีบานเย็นค่ะ 9076 บานเย็น ตัวนี้จะออกบานเย็นแบบชมพูกุหลาบค่ะคุณพี่ แล้วก็ 9076 ม่วงค่ะคุณพี่สวย